สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดู รถรีโว่ครับ โอ้โห ปรับแต่งช่วงล่าง ของเพลาลอยโปรครับ นี่ฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว สุดแจ่มเลยครับดูสิ แหนบหนามากครับ มีแหนบประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 แผ่นนะครับ ชุดล่างนะครับ มีแหนบขั้นกลาง1แผ่นด้วย จัดแหนบชุดบนประมาณ 1 2 3 4 แผ่นนะครับ เสริม2งอเข้าไปนะฮะ เปลี่ยนตรงเตงเป็นบูทเหล็กครับ แหมช่วงล่างแน่นมากๆเลยครับ จะให้ดูครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะ มีโช้คไขว้ด้วย ช่วงล่างบึกบึนมากๆเลยครับ คันนี้เป็นเพลาลอยของโปรนะครับ ดูสิ โอ้โห ช่วงล่างบึกบึนน่าดูเลยครับ สุดยอด นี่แหละครับเพลาลอยโปรนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านของเพลาลอยโปรนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูรถคันนี้ครับ นี่ฮะ เป็นรถ น่าจะเป็นรถห้องเย็นนะครับ ดูสิ สูงมากๆเลย โอ้โห สุดยอด รีโว่ครับ ใหม่ป้ายแดงเลย หล่อจริงๆเลยนะฮะ อย่างนี้เดี๋ยวก็เอาไปใช้งานได้แล้วครับ ให้เพื่อนๆได้ดูแหนบตรงชุดหน้ากันนิดนึงนะครับ นี่ครับ โอ้โห รถเบาๆนะครับ ก็จะมีช่วงเด้งจะทำให้รถวิ่งนิ่มนะครับ นี่ ชุดแหนบนี่หนาใหญ่บึกเลยครับ โอ้โห มีคานวางตู้เลยฮะ โล่งดีนะครับ แบบนี้นะฮะ มุดเข้าไปล้างได้เลยสบายๆ ชุดเพลาลอยโปรคันนี้ใส่ยางขอบ 15 ครับ เป็นกระทะ 15 นะครับ กระทะเขาหนาใหญ่มากเลยครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ โห ตู้สูงมากครับ รถแบบนี้น่าจะเอาไปทำความเย็นเนาะ ใส่ของทำความเย็นได้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ โอ้โห ดูสิ สุดยอด ชุดแหนบนะฮะ เขาจะดัด โค้งขึ้นไปเพื่อจะให้รับกับชุดบนนะฮะ มีช่วงห่างนิดนึงนะครับ ดัดแหนบสวยงามเลยครับ ดูสิฮะ ยางใหม่กระทะใหม่เพลาใหม่เรียมกิฟโอ้โห สุดยอด